สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับไอซ์ซี่กินยั่วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าไอซ์มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ใช้เงินเพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นค่ะ แต่จะเป็นโปรโมชั่นอะไรนั้น เดี๋ยวตามไอซ์เข้ามาได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับโปรโมชั่นยั่วๆที่ไอซ์บอกทุกคนนะคะ ก็คือโปรโมชั่นสิทธิ์แลกซื้อเพียงแค่ สอง บาทของคาราบาวแดงนั่นเองค่ะ สังเกตได้จากป้ายร้านค้าที่ร่วมรายการแบบนี้เลยนะคะ หรือที่ ซี เจ Supermarket ทุกสาขาค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปแลกซื้อกันได้เลยค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสียงเป็นเสียงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุด
คาราบาวขวดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้ใครเขาซื้อคาราบาวราคาเต็มกัน มีแค่สองบาทก็ซื้อได้แล้ว นี่เดี๋ยวจะสอน นี่ง่ายๆเลยเพียงแค่แอดไลน์แอดไปที่แอดคาราบาวนะ
เวลาให้คนเราอีกมากมาย
อย่าลืมใส่แอดด้วยล่ะ นี่แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะ ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็กรอกรหัสใต้ฝาสิบหลัก อ่า เลขใดบอกพี่นะ
ไปยังถิ่นแดนไกลสุดสาย
แล้วก็กดเช็คสิทธิ์ หลังจากนั้นกดรับสิทธิ์ที่หน้าคูปอง พร้อมกับเงินสองบาท เข้าไปแลกกับทางร้าน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไปแลกกัน มีลายคาราบาวแดงแล้วไม่อยากมีลายเขาบ้างหรอ
แหมเห็นผู้ชายหล่อๆไม่ได้เลยนะ อยากกินดงกินเด็กว่ากระเทยนี้
โอ้ยยังไม่รู้ดีเลยเถอะ
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
สามารถแลกซื้อได้ง่ายๆที่ร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ สังเกตจากป้ายรับแลกซื้อหน้าร้านแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ หรือสามารถไปแลกซื้อได้ที่ ซี เจ Supermarket ทุกสาขานะคะสำหรับใครที่หาไม่เจอสามารถเข้าไปดูได้ที่ ไลน์แอดของคาราบาวแดงนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของภาคอีสานบอกได้เลยว่าสามารถแลกซื้อได้ทุกวันนะคะ ไปค่ะทุกคนค่ะไปแลกซื้อกันค่ะ
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่ง